สารงานก่อนรับที่เพลงต้นที่หัวใจ
ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านะแก่งเลิงจานน้ำบอกเคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแลน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคามขอบคุณครับ มองริมน้ำและแกงเล่นกันได้ตาน้ำกวางไงมองริมน้ำและแกงเล่นกันได้ตาน้ำกวางไงก็กวางละคือน้ำเต็มเลยคนเขายังตัวพี่มาคอยเงาใช่ไว้ผู้เดียวคือไอ้คนที่ผ่านพี่ชายพ่อหูอยู่บ่บอกกับหูว่าจบแล้วหักเขาไอ้ครับเจ้าตัวอยู่แกงเล่นจานให้สาบานไม่รอกันนอดองคนใจหมองได้มาเลยให้เจ้าคือจีใจใจของไอ้ก็แก่หักหลายก็แก่คนแพ้แม่นเฮา เฮาตัวกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินริมแก่งเห็นเขากอดกันอยากมุดผ่านสายโลกนี้ไอ้สายตาคู่นั้นเขากินกินเลิงหวานมันแต่เรานั้นลามใจอยู่ แก่งเลิงจานเข้ามาเริงใจ หนุ่มสาวสดใจกระใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมหาดทรายเดียวดายน้อยใจ บอนเคยอนัดกันเคียงไกลบอนเคยอนัดกันเคียงไกลไผ่ได้รู้พวกเจ้าแทนพีแรงเล่นจานบอนเคยเล่นจำจีจำเจียจำจีจำจีก็เซลฟี่เซลฟี่แม่นคู่กันแก่นกะสันใจไอ้อ่อนแรงเสื้อเหตุแพงสัญญาหักไปแกงเล่นจานบอนเคยสาบานไว้ พวกเขามาสังหารใจแท่น้อ น้องเอ้ย ขอบคุณครับ
เมื่อเล่นพบพอกันอยู่ที่บ้านจานแสนชัย คำพันธ์ศรีสะเกษ พบพอกันอยู่หันดื้อ แฟนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีขอบคุณความรักความอบอุ่นขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานครับผมขอบคุณแฟนๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับจากนี้ที่ลูกของไม่ใช่พบไปคอยที่โชว์เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ คิดเงินคอยเป็นเงินคิดทองคอยเป็นทอง คอยเงินไหลกล่องทองไหลมาดื้อเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทุกประการ ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปในความหักความเมตตาของแฟนๆครับสำหรับพี่น้องชาวศรีสะเกษสำหรับค่ำคืนนี้ลาที่บ่แม่นลาจาก ขอแฟนๆทุกท่านมีความสุขครับผมเจริญรุ่งเรืองทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็โปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับ กุ๊กกิ๊กพาเพลินนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลยนะครับสำหรับมือกล้องสาวน้ำยืนมื้อนี้นะครับ มาเห็นอีหลาออกมาเตยล่านะครับเห็นแต่ว่าห้อยเห็นแต่ห้อยยำแมงจีซอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมืองที่ล่ะ แม่นคือสมย่างแล้วล่ะ <laughs> ตอนมากอะเป็น อันสนามหญ้าดีๆอยู่ได้ล่ะเนาะตอนหัวค่ำนะครับ เบิ่งที่ล่ะ เห็นแต่ห้อยยำแมงจีซอนพี่น้อง ไม่เห็นอีหลาออกมาเตยล่านะครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง คักขนาดเลยนะครับ คนหลายนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ คนหลายอีหลีนะครับ เฮ้ย ตอนแรกๆก็บ่มีผู้ใดกล้าลงมาดอกพี่น้องนะครับ อืม พอเริ่ม จัก ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ เบิ่งติล่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่บ่สนแล้วว่าหม้องใดเป็นหม้องใดนะครับ ปาดแมงจีซอนอยู่ไสน้อบัดตานี้ คือสิอพยพหนีเบิดละล่ะแมงจีซอนนะครับ ปาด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 เบิ่งติล่ะห้อย มาย่างละลาแมงจีซอนกันทะลักมื้อนี้นะครับ <laughs> คักขนาดเลย <laughs> เบิ่งเอานะครับ เอ้ย เอ้ามีฮอดเกิบเกิบติดลมบ่นี่หรือจั่งใด พู้นน่ะ คือบ่เอาไปนำเจ้าของก็ได้นะครับ เบิ่งติล่ะ ฮ้วย บ่ได้เอาถุงปุ๋ยมานำเนาะ บ่ได้หาเก็บเกิบไปล้างขายนะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง บ่ย่างแล้วแมงจีซอนกันทะลัก นะครับ เจอ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไป หายเบิดนะครับ ปาดเห็นแต่ยี่ห้อพี่น้องเอ้ยเกิบก็ได้ นะครับ จักแม่นเกิบผู้ใดเห็นแต่ยี่ห้อ <laughs> เห็นแต่ยี่ห้อ
มียี่ห้ออย่างดีตัวนี้ครับ
สองกิ่งเลยสองกิ่งเลย
โอ้ขาดครับ
ขาดโอ้
แกมโบอย่างดี
สะพอ สะพอเพิ่นเว้าเมื่อ แมงจีซอนคือบ่ย่างและล่ะ อพยพเบิดและล่ะแมงจีซอนนะครับ โอ้โอ้โอ้ย เบิ่งเอานะครับ โอ้คัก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 นะครับ จักหยังเป็นหยังเลย เบิ่งเอาติล่ะ เกือบติดลมจนขาด บ่เอาเมื่อแล้วเจ้าของก็ได้ทิ่มไว้เลยนะครับ คักบ่เนาะนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปาด มาเห็นอีหล่านะครับเห็นแต่ว่า แต่ว่าเห็นแต่ฮอยย่ำแมงจีซอนนะครับ ว้าวติดลมก็มีรถก็ได้นะครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มีรถไถพร้อมมีแมคโครพร้อมรถติด บ่ต้องย้านนะครับอ่ะ นะครับขอบคุณหลายๆนะครับอยู่จนสอดแจ้ง จนเตยล่ามือกล้อง สาวน้ำยืนก็ได้นะครับมาแลงไปพ้อกันอยู่ บ้านจานแสนชัยนะครับห้วยทับทันศรีสะเกษเพชรบ้านแพงคือเก่าพี่น้องนะครับมีความสุขหลายๆเด้อนะครับ เพิ่นก็สิขนของพากัน อ่า ม้างเวทีนะครับย้ายไปห้วยทับทันมื้อแลงนี้นะครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับพ้อกันมื้อแลงครับ แต่ลิโตนแท้เจ้าของคือบ่เอาเมือนำน้อ
เจ้าที่เก็บเกิบข่อยมา
โอ้ยเก็บจะไหนเก็บ มีแค่ทิมซื่อๆเลย
ข่อยบ่ได้เอาทีมไหนข่อยถอดไว้ข่อยไปเต้น
ข่อยก็ถอดไว้ข่อยก็ไปเต้นข่อยว่าสิมาเอาไหนจะได้จะเก็บของข่อยมา
เจ้าจะจะเก็บเกิบข่อยมาเป็นยังไง ข่อยพวามซื้อมาได้เกิบนี่ ข่อยละนำหาปูนข่อยแลนออกประเทศไทย ข่อยละนำหาเกิบข่อยได้เหรอ
แจ้งแม่อำเภอ
โอ้ยข่อยละหาจนว่าเกิบ ข่อยบ่ได้ถอดทีมข่อยถอดไว้
<laughs>